ครับ สวัสดีครับ นี่ก็มีลำนะครับ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
เอาอีบอยเหรอ
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
คืออ้อมไปไก่แท้ คืออ้อมไปไก่แท้
ครับสำหรับอ่านะครับการรำบวงสรวงนะครับ
อ่า
ก็เป็นการจบสิ้นลงเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะยกขาหน้าอ่าสองขาแล้วก็
อ่าอันนี้ก็จบแล้วนะครับ
กราบ สามครั้ง
จบแล้ว
ก็ก็จะ หยุดอ่าลงเพียงเท่านี้
อ่า จบแล้วนะครับ จบแล้ว
ครับไม่มีค่าจ้างรางวัลนะครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยวไปดูไปดู
มันไม่ไหวแล้ว เครื่องมันร้อน
อืม อ่า รำถวายองค์ปู่ บ่
เครื่องมันร้อน เครื่องมันร้อนค่ะ
ถวายป้า
มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวไหว้ปู่ก่อนเนาะ
อือฮึ
ขอไหว้ปู่ก่อนนะคะ
วันนี้เป็นการมาช่วยกันทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นการรำด้วย
นี่นะคะ
ด้วย
สาธุสาธุเนาะ
ด้วยความสามัคคีว่างั้นเถอะ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นว่าจะมีจัดชุดใหญ่อยู่นะคะมีรำ
แล้วเป็นเลขสวยด้วยรำวันนี้ สิบสองคน
สองคน
สิบสองคนพอดี
อ๋อวันนี้สิบสองคน
จากสิบเอ็ด สิบสองคน
อันไหนเมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
รำทั้งหมดสิบสองคนนะคะ
ใช่สวยงามมาก
สวยงามมากสิบสองคน
อืม
อาจจะเป็นหนึ่งสองนะ
แบบ นี่นะคะ
เอาจริงๆผมผมว่าจริง
นี่นะคะก็
หนึ่งสอง
เราได้รำเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจกันรำนะคะเนาะพี่น้องยูทูบเบอร์
ทั้งสี่ท่านนะคะมามาค่ะมา
นะคะเนาะสิบสองท่านนะคะ
เอาดันๆให้
ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ รำเสร็จแล้วนะครับ รำถวายองค์ปู่ถวายป้ายด้วยนะครับเนี่ย
โอ้เป็นอันนี้นะสิบสอง
สิบสอง
เออ
ถึงบอกไงสวยพอดีเลย
ครับนี่ก็คาถาบูชา องค์ปู่ปริจิต
ไม่ได้นัดหมายนะ
นาคราชนะครับ
ไม่แจ้งแค่บอกว่าใคร
ก็ได้
สมัครได้มา ช่วยกัน โอเคสวยงามด้วยภาพสวยงามมาก
บักจกตัวไปส่งมันลง เอาแล้วบอก ข้ามมันไปไหม
ครับนี่ก็ดูรอบบริเวณนะครับ แถวหน้า องค์ปู่นะครับหน้าองค์ปู่
วันนี้คิดว่าจะเอาบักจกมาเสียหญ้าคนเดียวนะไม่ต้องถ่าย
อ่า ครับ <chuckles>
นี่บอกบักจก
เออมาโจกมันก็มีแล้วเนาะ
บักจกอันเขาฮักซ้ำเมื่อวาน
เออ เอาเอสเป็นยังหาก
เสียหญ้าได้แล้ว
มัน มันเดาะมันพัง
มันไปตำไม้อันนั้นฮักซ้ำ
เออสสับแห้งโพดเลย
ครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
เป็นคาถาเดียวกันนะคะ
ช่องหมวดพุทธเดอร์ด้วยนะครับวันนี้เราก็มาถ่ายทอดสดเพื่อ
ชาวบ้านกกอกก็ขอให้ มีความสุขความเจริญนะคะ ลูกขอ พร ปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาทุกคนที่ มีใจ ซื่อตรง ไม่คิดดีทำดีขอให้เขามีความสุขความเจริญด้วยเถิด
สาธุ
อืมสาธุสาธุครับ
นะครับป้าคำใสนะครับก็ไหว้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก
ดีไหมครับ
ดีใจมากเลยขนคิงลุกนะคะ
โอ้ดีใจด้วย
ที่มีป้ายก็
นะครับ
รู้สึกว่าภูมิใจที่ท่านมีป้ายขึ้นแล้วนะคะ แต่ก่อนยังไม่มีป้ายก็คิดอยู่ในใจแต่ว่าเราก็ขอพรก็เรียกท่านปู่ปาริจิตนาคราชอยู่ตลอดนะคะ
อ่าโอ้โอ้
แต่ว่า ปู่ยศสุวรรณมีป้ายค่ะ เพราะว่ามาก่อนเนาะ ก็เลยมีวันนี้ก็สาธุท่านปู่ปริจิตรจงปกปักรักษาชาวบ้านกกอกแล้วก็ทั้งเมืองไทยเมืองนอกนะคะ ที่เขาส่งกำลังใจแล้วก็ที่เขาสร้างท่านมาก็ขอให้เขามีความสุขความเจริญทุกคนหน้าที่การงานการเงิน
ด้วยเข้าด้วย
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้พ่อปู่จงประทานพรนี้ให้เขาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะคะ
สาธุครับ คนสร้างครับ คุณอัมพรเคลลี่นะครับ
คนสร้างคุณอัมพร
ครับ ให้ให้งบประมาณมาสร้างป้ายอันนี้
คุณอัมพรอะไรนะ
เคลลี่
ทิวลี่
ครับ
นะคะ ก็ขอให้บุญหนุนนำนะคะ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุ
สาธุครับ
ส
สาธุค่
สาธุครับ
าธุ
ะ
สาธุนะครับ
สาธุครับ
นะครับ ก็นะครับ เป็นคำอวยพรขอพร
อา ถวายป้าย
ค่ะให้ดังถึงสวรรค์เทวดารับรู้อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ผู้ที่ร่วมสร้างนะครับคุณอัมพร
ปีให้เสียงดังกังวานค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อทางคนก็
ค่ะ มีพานพุ่มดอกไม้บูชา
อ้าวมี
ไหว้พระรู้ด้วยประมาณนี้
รองเท้าผม <chuckles> รองเท้าผมครับ
อ้าว
แอดเอ็มจะ
รองเท้าผมอยู่ไหนวะเนี่ย
ถาม
โอ้นี่แบบนี้
พี่อนุวัฒน์
คนละแบบกันเลย
พี่อนุวัฒน์คะ
ครับ
ยุ่งไหม
ไม่ยุ่งครับ
ไม่ยุ่งใช่ไหม
ครับ
อ่าสวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์พอดีจะถามเอ็มจะถามนิดนึงว่า
ครับ
ในการนำป้ายมาเนี่ยเอ่อนำมาเพื่ออะไรคะ
ก็คือจริงๆเราเราเห็นมานานแล้วว่าเอ่อเป็นคาถาบูชาองค์ปู่ปาริจิตนาคราชไม่มีนะก็ก็เวลาคนมาไหว้ก็จะเห็นแต่ป้ายปู่ยศสุวรรณ
ค่ะ นาคาค่ะ
นาคาอันเดียว
พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ Channel เป็นผู้ดำเนินการค่ะ
นะครับก็มีอยู่วันหนึ่งเมื่อวันที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ก็เลยพูดไลฟ์สดอยู่ก็พูดขึ้นว่าอยากจะสร้างป้ายคาถาบูชาองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
ค่ะ
อืม
ก็พอดีบอกถ้าถูกหวยงวดนี้ว่างั้น จะสร้างองค์คาถา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีคุณอำไพแคลรี่นะครับ
ค่ะ
คอมเมนต์เข้ามาบอกขอไลน์หน่อย จะร่วมสร้างด้วย
อ๋อ
นะก็พอ add ไลน์มาปุ๊บ คุณอำพรก็เลยขอเป็นเจ้าภาพเลย
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปไปดำเนินการในวันนั้นเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เพิ่งเพิ่งเสร็จมาไปรับมาเมื่อวาน
ค่ะก็พี่อนุวัฒน์เป็นสะพานบุญให้เนาะ
นะครับ เป็นสะพานบุญให้ครับ
ค่ะ
ต้องต้องขอบคุณคุณอภรนะ ไม่ได้แค่นี้นะครับ
ค่ะ
อีก
อ๋อ
วันที่เก็บขยะกันจำได้ไหมครับ
ค่ะ
อพอเห็นผมพูดขึ้นว่า เอ่อน่าจะมีคอกนะรถของไทยบ้านนอกเด้อ
ค่ะ
อ๋อครับ
คุณอภรก็ให้งบประมาณมาอีก ให้ใส่คอกให้รถไทยบ้านนอก
อืม
อ๋อ ค่ะ
นะครับเป็นบุคคลคนเดียวกัน
อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันจะได้ขนของได้มากขึ้น
ค่ะ เอ่อ ใช่ค่ะ เพราะว่าแกต้องมัด บางทีเนี่ยมันก็เสี่ยงในการหล่น
ใช่ใช่ใช่ระหว่างทาง
ระหว่างทางที่ขับไป
ถ้ามีคอกมีอะไรแล้วมันจะมันจะดีขึ้นดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถังถึงมันจะป้องกันได้
ใช่ค่ะ
ถุงขยะ
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็คุณอภรก็ให้ให้มาอีก แล้วก็วันนี้ก็ว่าจะพาไปทำฝาท้าย เพราะฝาท้ายเปิดไม่ได้
อ๋อ ฝาท้ายของพี่ไทยบ้านนอกใช่ไหม?
<laughs> รถบ้านนอกเปิดฝาท้ายไม่ได้ครับ
ค่ะ
อืม <chuckles>
เทน้ำเข้าไปน้ำก็ขังอยู่งั้นก็เลยวันนี้
ตอนแรกน่ะเปิดได้นะ แล้วอยู่ ๆ มันก็ขึ้นเปิดไม่ได้
ไปทิ้งขยะ ไปทิ้งขยะแล้วเขาปิดแรง มันล็อกเลย
ค่ะ
ก็วันนี้ว่าจะพาไปทำก็มีงบประมาณที่คุณอภรให้มา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ทำให้
สาธุค่ะ คุณอำ
นะครับคุณอภรอยู่อเมริกานะครับ
คุณอำไพ
อ๋อ
คุณอำไพ
ค่ะ คุณอำไพ
<laughs> เอาพูดผิดขออภัย
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เริ่มแก่ขึ้นครับ
ค่ะ คุณอำไพอยู่อเมริกาเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เอ่อ
ใช่ ยังยังรุ่นรุ่นเดียวกับเอ็มเดอร์นี่นะ
สนับสนุน อ๋อ ค่ะๆค่ะ
นะครับเขาไม่ได้อายุเยอะ นะครับ ยังสาวอยู่
ค่ะ
เป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาดี
โอ้
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่มีจิตใจเป็น
เอ่อรูปสวยรวยทรัพย์ด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่คนมีบุญมักจะหน้าตาดีค่ะพี่ <laughs>
<laughs> นะครับ
ใช่ค่ะ
สวยจากภายในสู่ภายนอกเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับสวยจริงๆ คนส่วนมากแล้วคนที่มีจิตใจดีอะ
คิดดีทำดีพูดดีใช่หน้าตาจะสดใสนะคะ
ส่วนมากมันจะอิ่มบุญเนี่ยครับหน้าตาก็จะดูสดใส ใช่
ก็อันนี้ไม่เถียงเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริง
ครับ
ค่ะ ก็นอกจากป้าย นอกจากรถ อ่า ครอบท้าย เอ๊ย ครอบข้างแล้วก็จะทำท้ายรถให้พี่ไทยบ้านนอกด้วยเนาะ
ใช่ครับครับ
อ่า ไม่ทราบว่า เอ่อ คุณอำไพอะ แก เอ่อ ได้โชคมาหรือว่าอย่างไรคะ?
ยังไม่ได้อะไรไม่ยังไม่มีอะไรเพิ่งเพิ่ง
อ๋อ โอเค
คืออยากช่วยเฉยๆใช้ทุนส่วนตัวครับ
โอเค ก็ใช้ทุนส่วนตัวเนาะ ค่ะ ก็มีจิตศรัทธา
ครับก็อยากภาวนาให้ขอให้ให้คุณอำไพมีโชคมีลาภจะได้
ค่ะแสดงว่า
จะได้ทำในสิ่งดีๆต่อไป
คุณอำไพแกอยากทำบุญนะคะ
นะครับ
ก็ ก็ให้คุณอำไพขอพรนะคะก็มี
ครับ
เอฟ ซี เราหลายท่านนะคะ ก็ขอพรหลายเรื่องก็ประสบความสำเร็จ ก็ ก็เยอะ
ใช่ครับ ขอพรอยู่ที่โน่นเลยก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะจุดธูปขอพรอยู่ที่โน่น
ค่ะ
นะครับ ขอที่อเมริกานะครับเผื่อจะได้โชคได้อะไรเนาะจะได้มีโอกาสสร้าง
ใช่
มันมีเงินมากขึ้นมันก็สร้าง
ค่ะ
สร้างบุญสร้างกุศลได้มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะสร้างบุญสร้างกุศลได้มากขึ้นนะคะ
เชื่อเถอะคนทำในสิ่งดีๆนะครับ มันก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
ค่ะ เชื่อค่ะ
ทำดีได้ดีนะ
แล้ว เอ่อ พี่นวัดเนี่ยไปทำป้ายที่ร้านไหนคะมันสวยจัง
ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้กับคุณอำไพเคอรี่นะคะ จาก
ชื่อ
มี
อเมริกา
ร้านชื่อ
ลายไทย
ค่ะ
ร้านจำไม่
ด้วย
แล้วก็พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
ได้ที่โคกศรีสุพรรณ
Channel นะคะ
เป็น
อยู่
เป็นสะพาน
ร้านป้าย
แถวๆโคกศรีสุพรรณใช่ไหมคะ?
บุญของการ
ใช่
ทำป้ายนะคะนอกจากท่านจะ
อ๋อก็คือไปไป
นอกจากคุณอำพรจะทำป้าย
อันนี้หาตามกูเกิลหรือเปล่า
ห
ให้
คะ?
ครับคลิป
า
เอ่อเป็น
นี้ก็เท่า
ดู
คาถา
นี้ก่อนนะครับ
บนไซต์ไงเขาบอกไป
บูชาองค์ปู่ปาริ
สวัสดี
ไปที่
จิตนาคราช
ครับ
ร้านที่โคกศรีสุพรรณแล้วก็ไปตาม
แล้วนะคะคุณอำพร